ยูโรสวัสดีครับมาพบกับช่องชาปุนกระเม่งหลังจากจำได้ไหมครับ ตั้งแต่ EP ก่อนนะครับคลิปมันได้หลุดไปนะครับนะตั้งแต่ผมตัดไม้นี่นะครับมาขยายบ้านคุณลุงพี่โตเสร็จแล้วนะครับนะวันนี้นะเราจะมาทำอะไรดี ขั้นตอนแรกเราเอากระจกกันก่อนนะครับเรามีปลั่วเปล่า ปลั่วเราไปไหนแล้ว ตอนนี้อยู่ในห้องแอร์อากาศก็เย็นนิดหน่อย อยู่คนเดียวนะครับ นี่ไง ยังพอมีอยู่ขอบใจไหลเลย แล้วก็ต้อง นี่นะครับ เราลงมาก่อนนะครับเราจำได้ว่าที่บ้านมี แล้วเรากดกันก่อนนะครับ เพื่อต้องการนะครับ นี่จึ๊บจึ๊บ โอเค นี่นะครับ นี่ไงต่อไปผมก็ต้อง ไปเผามานะครับเราจะไปเผาเราได้ประมาณ56เอ้ย เฮ้ยเราจะได้แร่โอ้โห ได้ไอมอโร่แน่นอน EP หน้ามันเริ่มโตแล้ว ต่อไปเราเผากันก่อนนะครับเราเผากัน เรามีอยู่5อันแล้ว เดี๋ยวขั้นตอนแรก กระจกเอ้าตอนนี้ไงนี่ แล้วก็เราเอากระจกไปเผากันไปวางกันก่อนนะครับเพื่อรอ ข้างบนนะครับนี่เตาใหม่ได้มาจากหมู่บ้าน NPC หากล่องนี่ไง เพื่อเผาแร่นะครับ เรามีแร่ได้เยอะ กระจกก็มีนี่นา15อัน ต่อไปก็เผาลงไปนี่ไง นี่ความเร็วสูง ไปกันเลย ต้นไม้ที่เราปลูกไว้โตยัง โอ้โหโตแล้วนี่ไงเอาไหนยังไม่โตเลย โอ้ยังมีโตยังมีนะครับ เอาน้องวัว ไหนน้องวัว นี่เพิ่งเข้าแมปมาใหม่นะครับมันก็เป็นแบบนี้นะครับ เนี่ยเห็นนะช่วงต่อไปมันก็ไม่เล็กแล้ว ตอนนี้ก็จะมืดแล้วนะครับ NPC ก็พร้อมนอน ตรงพอดีเลย ตัวแรก วางไปชึบ 9 8 7เดี๋ยวขั้นตอนแรกนะครับ เรา วางกระจกก่อนอย่าไปวางตรงนั้นเราเข้าไปนะครับ ต่อไปเราไปบ้านเรากันก่อนนะครับเพื่อจะไปนอน นะครับไปนอนปึ๊บแล้วก็ โอเค ไปนอน นี่พืชก็เริ่มโตแล้วนะครับ ขนาดเพิ่ง โอเคนะครับ นี่นะครับ ผมก็ไปรอกระจกกันก่อนนะครับ เราไปได้มาแล้ว กระโดด นี่ช็อตที่ดีมาก เผาก็เผาไปเสร็จแล้วนะครับ คือว่าเสร็จทำไมเลย หมดนะครับ การหมดแล้ว แต่ว่ายังมีในกล่องอีกเยอะนะครับ ก็จะมืดอีกแล้ว นี่ไง แล้วก็วิ่งนะครับ ตรงนี้ไงที่เราต้องวาง ตามจริงต้องการนิดเดียวก็พอแล้วนะครับ มาเยอะอะไรแบบนี้ นะ มาต่อไปเดี๋ยวเราไปอุดกันก่อนนะครับ อุดแล้วนะครับ เราจะไม่เข้าไปแล้วในนี้ แล้วก็จากนั้นเรา เอา มืดแล้วใช่ไหม มืดแล้วก็ได้นอน ไอ้คุณตะลุงพี่โตได้ตกใจ เฮ้ย แล้วนี่มันอะไรกันเนี่ย โอ้โห ทำไมห้องมันกว้างกว่าเดิมนะครับเนี่ย โอ้โห นี่ไง คุณลุงพี่โตได้ โอ้โห ดีใจ นี่ไง ห้องกว้าง ไฟมันมืดหน่อย ไม่มีฐานแล้ว ฐานมีนะ ตั้งตรงไหนดีอ่ะ ไปเอาไฟมาสักหน่อย ไฟข้างนอกมีเยอะ ตั้งมั่วเยอะ นี่ไง นี่นะ นี่การขยายบ้านของคุณลุงพี่โตนะครับ นี่ ตั้งในบ้านเลย เผื่อเวลาในยามอะไร โอ้โห ซอมบี้มาแล้วคุณซอมบี้ รอตอนเช้าก่อนนะครับ เดี๋ยวผมไปนอนกันก่อนนะครับ โอเค คลิปนี้สั้นๆนะครับ คือคลิปนี้เราจะตั้งชื่อว่าอะไรดี นะ ตกแต่งนะครับ คือเพิ่มเติมอะไรบ้างนะครับ นู่นนะครับ วัวเยอะ เดี๋ยวผมจะเอาหมูมาเลี้ยงด้วยนะครับ นะ คลิปนี้ลากันก่อนนะครับ EP นี้ก็เจอกัน EP หน้านะครับ ดูสิ โอ้ ตะลึงเลยละเชียว ดูสิ โอ้โห ไม้ ต้องเสียไปใช่ไหม อย่าทำรังคาให้นะ มอนเตอร์จะได้ไม่เกิดนะครับ โอเค ลาก่อน บ๊ายบาย เดี๋ยวผมทำเพิ่มเติมเองนะครับ ขออาคลิปนู่นตรงนู้นภูเขาน้ำแข็ง มีอะไรให้ดูนะครับ ตรงนู้นผมไปเจอมาตรงนู้นก็เลยยังไม่ได้เปิดกล่องอะไรเลย ตายแล้ว โอ้โห เขียวมาจ้ะ ชาเขียวมาด้วย ชาเขียวมาด้วยนะครับ โอ้ คุณชาเขียว ชาเขียว